ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อสหพันธรัฐไทยนะครับในช่วงที่สองครับและขอทักทายสวัสดีพี่น้องที่เพิ่งเข้ามารับฟังนะครับ เราอยากจะฝากไปสักนิดนึงนะครับ ในส่วนของใครที่กำลังจะไปค้ำระบอบไปสนับสนุนเสีย หรืออะไรที่จะให้คงอยู่ระบอบนี้นะครับ เราอยากจะบอกไว้ว่าพวกคุณกำลังเหยียบย่ำ หัวใจประชาชนนะครับ เพราะว่าเขาเจ็บปวดกับระบอบนี้ถูกคดโกงกดขี่ข่มเหงเข็นฆ่ามานานพอสมควรแล้วครับ ในฐานะที่เราเคยเป็นมิตรสหายอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับอยากให้คุณคิดดีๆนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะครับ ตอนนี้เรามาพูดคุยกันต่อในเรื่องของการลอบสังหารประยุทธ์ประวิตรนะครับคุณลุงมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ก็เมื่อสักครู่นี้เราคุยถึง ระดมทุนลอบสังหารรัชกาลที่สิบ
ครับ
นะแล้วก็ไปขู่ว่าเข้าข่ายก่อการร้ายคนที่นำควร ระวัง เพราะพระองค์เนี่ยเป็นประชาธิปไตยนะ นี่มันก็มาอีกอันที่เป็นข่าวค่อนข้างดัง ว่า จะมีข่าวในโซเชียลมีเดียคือเขาไปถามไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชา บิ๊กป้อมบิ๊กตู่ผวาแฉมีคนลอบฆ่า นักข่าวก็ไปถาม ก็พูดทำนองว่า ค่อนข้างน้อยใจ ที่จะมีคนมา สังหารตัวเองเป็นคนที่ ทำดี บิ๊กตู่แฉพวกหมิ่นสถาบันหนีกบดานต่างประเทศต้นตอการโพสต์ลอบสังหารลั่น ไม่ห่วงชีวิตตัวเองแต่ห่วงประเทศชาติมากกว่าจนน้ำลายไหล นะ มันบอกว่า ผมเองไม่ได้ประมาทท้าทายใครผมคิดว่าผมทำแต่ความดีความชั่วเอ้ยไม่ใช่ฉะนั้น ใครไม่เห็นความดีของผมก็ช่วยไม่ได้ ตากรรมชีวิตแต่ละคน มีอยู่แล้วแต่ผมจะเห็นแก่ชะตากรรมประเทศมากกว่าชีวิตผมผมพูดนะ เอาอะไรพูดนะฮะ แล้วก็มีคนไปถามว่าไอ้พวกโซเชียลมีเดียเนี่ย ประยุทธ์มันก็บอกว่า มีคนไปลือ ไปลือว่า จะจัดการกับเขาเขาก็ไม่กลัวไม่เป็นห่วงตัวเองเป็นห่วงแต่ประเทศชาติ ทีนี้ก็ ไอ้บิ๊กป้อม บิ๊กป้อมคือประวิตรนะ
ครับ
คนไปถามบิ๊กป๊อกบอกไม่เป็นไรหรอก ท่านมีพระดี คือขนาดพระมันยังฆ่าเลยนะจนพระดี
ครับ อ๋อ
ไอ้อนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทย บอกว่า ต้องอยู่บนพื้นฐานของกฎหมาย ถ้าสร้างบรรทัดฐานโดยใช้ความรุนแรงก็จะทำให้ความรุนแรงขยายวงไปเรื่อยๆแล้วผมถามวงยึดอำนาจนี่รุนแรงหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหม คุณยึดอำนาจคุณใช้ปืนป่ะมันบอกไม่รุนแรงไม่มีใครคัดค้าน ก็มึงใช้ปืนใครจะไปคัดค้าน
ครับ
ถ้าคนคัดค้านคุณยิงไหมคุณก็ต้องจับต้องยิงจริงไหม
อืม
มันบอกว่าเราต้องเคารพกฎหมายอย่าไปใช้ความรุนแรง ถ้าสร้างบรรทัดฐานโดยใช้ความรุนแรงจะทำความรุนแรงขยายวงมากไปเรื่อยๆก็ใช่ไง
อืม
คุณยึดอำนาจเสร็จแล้วคุณประกาศสกุลปล้นประเทศใช่ไหม
ครับ
แล้วคุณจะไปเรียกขออะไรคุณก็ต้องปล้นมันคืนจริงว่ะ มันใช้อาวุธมาปล้นคุณเนี่ย
ครับ
ยึดอำนาจมันไม่ใช่ปืนใช้รถถังใช่ไหม
อ๋อเขาใช้มาหมดนะครับ
ไล่เหวงเอ้ยขอโทษนะครับ มันบอกว่าอหิงสาเนี่ยมันใช้ปืนกับคุณใช้รถถังกับคุณเนี่ย
ครับ
อีกกี่ปีจะชนะครับ อย่ารุนแรงอย่ารุนแรง ถามว่าการยึดอำนาจรุนแรงไหมคุณยังบัตร
รุนแรงครับ
ไม่รุนแรงอะประชาชนให้ดอกไม้พวงมาลัยรุนแรงไง พวงมาลัยสีเหลืองอะ คุณรุนแรงไงเห็นด้วยไง ให้ดอกกุหลาบให้อะไร
แล้วทำไมต้องเอารถถังเอาเอาทหารเอาปืนเอา
เอาไปให้เด็กดูวันเด็กไง
มาผิดวันมาครับคุณลุง
มันอะไร ยึดอำนาจเป็นความรุนแรงที่ชั่วร้ายที่สุดนะ
ครับ ไม่
แล้วคุณยังมาอ้างว่าไม่อยากยึดอำนาจไม่อยาก
ไม่ ครับ คุณลุงครับแล้วปฏิบัติการปีห้าสามนะฮะประยุทธ์เป็นแม่ทัพภาคหนึ่ง นั่นถามว่ารุนแรงไหมครับนั่นนะ ใช่ไหมครับ
ตอนนั้นเนี่ยคือตั้งแต่ยุคอนุพงษ์เผ่าจินดาแล้วตั้งแต่ปี สี่เก้ายึดอำนาจ
สี่เก้าอ่าฮะครับ
อนุพงษ์เป็นแม่ทัพภาคหนึ่งนะ
ครับ
ไอ้ประยุทธ์นี่ก็ รับคำสั่งเป็นพลตรีมั้ง รับคำสั่งจากพลโทอนุพงษ์แม่ทัพภาคหนึ่ง ยึดอำนาจทักษิณนะ
ครับ
ไอ้ประยุทธ์นี่แม่งยึดอำนาจแต่สมัยทักษิณนั่นนะ
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วพออนุพงษ์มันขึ้นไปไอ้นี่ก็เป็นแม่ทัพภาคหนึ่งแทนมัน
ครับ
ไอ้บุรพาพยัคฆ์มันต่อมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมึงยึดอำนาจสักกี่ครั้งแล้ว
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้ายึดอำนาจก็ต้องประหารจริงไหมเมื่อร้อย ยึดอำนาจอีก มึงประหารสองรอบโอเคผมลดให้คุณครึ่งหนึ่งประหารทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดจะประหารนะครับหรือไอ้ ไอ้ไอ้อะไรว่าชื่ออะไรว่าไอ้ตื้อป้อไก่ชื่อชื่ออะไรนะ
ประวิตร
เออประวิตรวงษ์สุบรรณบิ๊กป้อมใช่ไหม
ครับ
ก็ยึดอำนาจด้วย เพราะนั้นพวกนี้เราลดให้ครึ่งหนึ่งคือประหารทีเดียวเพราะนั้นคนจะไปสังหารเรื่องธรรมดาครับ ภาษาพระต้องเรียกว่าสาธุการ
อืม
ถ้าใครสมมติใครไป จัดการสองคนนี้ต้องสาธุสาสามครั้งเนี่ย
อืม
ใช่ป่ะ
ครับ
มึงทำยึดอำนาจไม่รู้กี่ครั้งไอ้ประยุทธ์ยึดมาหลายครั้งนะ ตอนมึงเป็นพลตรีมึงช่วยไอ้อนุพงศ์ยามึงก็ยึดอำนาจจริงไหม
ครับ
ครับ
บุรพาพยัคฆ์มันยึดอำนาจมาทุกครั้งเลยนะ
อืม
และเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องโทษประหารเพราะคุณประหารก็คือคุณทำตามกฎหมายจริงไหมครับ
ครับ
สมมุติว่าถ้าคน สมมติว่าบังเอิญว่าคุณมีนิ้วเพชรเหมือนอะไรเขาเรียกอะไรวะนนทุกใช่ไหม
ครับ
คุณไปล้างคุณไปล้างตีนพระอิศวรเทวดาแล้วคุณได้นิ้วเพชรชี้ไปตาย แล้วคุณชี้ที่อนุพงศ์เอ้ยไม่ชี้คุยประยุทธ์กับประวิตร สมมติคุณทำให้เขาเสียชีวิตนะผมว่าเป็นเรื่องดีนะ
อืม
เพราะโทษเขาคือประหารกฎหมายคือมันต้องประหารแต่มันยกเว้นน่ะ
ครับ
เพราะภูมิพลสั่งภูมิพลตายแล้วยกเว้น เพราะฉะนั้นไอ้การจะประหารคนนี้มันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่ควรจะทำอ่ะ ถ้าคุณรักษากฎหมายคุณต้องประหารพวกนี้จริงไหมครับ
ครับ
มันก็คือไอ้หัวหน้าคณะ ยึดอำนาจมาแต่นั้นแล้ว มันมันก็ มาพูดบอกว่ามันไม่เป็นห่วงประเทศเพราะว่าถ้าเป็นห่วงประเทศชาติคุณต้อง ต้องต้องเก็บเขาอะพูดตรงๆจริงไหม
อืม
ประเทศไทยที่ผ่านทุกวันนี้เป็นเพราะใครครับ ไม่ใช่เพราะมึงอะ รักชาติ คุณรู้ไหมเขาดมแต่งอะไรบ้าง ไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชา ยึดอำนาจสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะยี่สิบสองพฤษภา มันเป็นผู้จัดการศูนย์ปฏิบัติการรักษาความสงบแห่งชาตินะ เป็นประธานกรรมการ ส่งเสริมการลงทุน บี โอ ไอ มันก็เป็นนะมันส่งเสริมหรือทำลายการลงทุน ไอ้ประยุทธ์นี่นะเป็นประธานคณะกรรมการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนครับ บี โอ ไอ ครับ Board of Investment กูเป็นประธานทำลายการลงทุนมากกว่า มึงมาการลงทุนมันเตี้ยลงนะ ไอ้เวรนี่เป็นประธาน บี โอ ไอ ส่งเสริมการลงทุน ประธานกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติกปช ประธานกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อยที่กำลังชิบหายเนี่ย เป็นประธาน กรรมการร่วมภาครัฐเอกชนเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจกลอครับ ประธานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษกนพ ประธานกรรมการกำกับดูแลวิสาหกิจ ประธานสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ประธานกรรมการนโยบาย ตำรวจแห่งชาติและประธานกรรมการคณะการตำรวจ ประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาคณะ อะไรเนี่ย ความมั่นคง กำกับดูแลรัฐวิสาหกิจ นโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษ สิ่งแวดล้อม
หมดยังครับคุณลุง
อีกยี่สิบกว่าอันเองทนฟังหน่อย
โอ้โห
ประธานกรรมการที่ปรึกษาคณะรักษาความสงบด้านโครงสร้างพื้นฐานการคมนาคม ประธานกรรมการที่ปรึกษาพัฒนาระบบนวัตกรรมแห่งประเทศไทย ประธานคณะกรรมการนโยบายแก้ปัญหาการค้ามนุษย์และทำประมงผิดกฎหมาย ประธานคณะกรรมการพัฒนา ที่ยั่งยืน ประธานคณะกรรมการเตรียมการด้านดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจ และประธานคณะกรรมการโดยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ฉลองเจ็ดสิบปีเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยเก้า เอ๊ะมันอยู่ถึงอ่ะเนี่ยโอ้ถึงเวลา เพิ่งผ่านไป
ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว
ที่จริงมันตายไปแล้วนะ
ครับ
ตายในปีห้าแปด ด้านคณะกรรมการโครงการสานพลังประชารัฐฮะ ประชารัฐ กรรมการทรัพย์สินทางปัญญาแห่งชาติ ประธานสภานโยบายวิจัยวัฒกรรมแห่งชาติประธานคณะกรรมการบริหารราชการแผ่นดินตามกรอบเป็นรูปประเทศยุทธศาสตร์ นะ แล้วก็ประธานกรรมการพัฒนาระบบ อย่าไปอ่านวะเนี่ยประธานคณะกรรมการพระราชบัญญัติ ออกโดยพระราชบัญญัติ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ละอีกจานหนึ่งไหมนะฮะ แม่งทุกอย่างมันเป็นกรรมการหมดนะ ปราบปรามการค้ามนุษย์ ประธานกรรมการ กำลังพลสำรอง โอ้เยอะแยะป้องกันแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น <laughs> เออ นี่แหละครับ สุเทพเทือกสุบรรณประธานเลขาธิการกปปส เปิดเผยว่า ตนได้พูดคุยกับพลเอกประยุทธ์ในการถอนรากถอนโคนอิทธิพลของทักษิณพันธมิตร นับตั้งแต่การชุมนุมทางการเมืองสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเขากล่าวว่า ได้ติดต่อเป็นประจำผ่านแอปไลน์ ก่อนรัฐประหารพลเอกประยุทธ์ติดต่อเขาว่าคุณสุเทพ และมวลชนผู้สนับสนุนกปปสของท่านเหนื่อยมากแล้ว ตอนนี้เป็นหน้าที่ของกองทัพที่ต้องรับต่อนะสุเทพพูดนะครับ ประยุทธ์มันบอกว่า สุเทพมวลชน เหนื่อยมามากแล้วตอนนี้กองทัพต้องรับต่อ
ครับ
คือมันรับต่อไม้กันนะว่าไอ้สุเทพมึงปลุกระดมแล้วกูจะยึดอำนาจ นะอันนี้ก็คือสิ่งที่มันทำแล้วถามว่า ไอ้คนแบบนี้จะเก็บไว้ ทำอะไร ฮะ แปลกมากเลยนะ จะเก็บไว้ทำอะไรกับคุณยังบัตร แล้วมันมาบ่นว่ามีคิดคนคิดจะฆ่าผมผมงงว่าทำไมเพิ่งมาคิด
ทำไมคิดช้าจังใช่ไหม
ผมไม่ได้ว่าแต่ทำไมเพิ่งมาคิดพี่น้อง ถ้าเป็นประเทศอื่นเขา เก็บไปนานแล้ว
ตั้งแต่ว่า ครับ
ไอ้คนบัดซบอย่างนี้นะไอ้โจรปล้นประเทศไอ้ตือโป้ยไก่ไอ้ตาเหล่ไอ้ยุทธเนี่ยนะ
อืม
มันอยู่มาได้ยังไงกูก็ไม่เข้าใจนะ เขาจะมาฆ่าผมผมเห็นกับประเทศชาติ ถ้าเห็นประเทศชาติมึงรีบจัดการมาซะ อ้อนอ้อน อ้อนพระบาท มันน่าอ้อนตรงไหนว่าชิบหายกันมึงไม่รู้เรื่องเหรอฮะกูถามไม่รู้เลยจริงๆเหรอ กูคิดได้ยังไงฮะ มึงไม่รู้จริงอ่ะที่บ้านมึงไม่มีกระจกอะฮะเดี๋ยวกูจะซื้อไปให้บานหนึ่ง มึงไม่รู้ว่ามึงทำประเทศชิบหาย มึงทำเพื่อบ้านมึงรัชกาลที่สิบมันไม่พีจะอยู่มาคิดจะหนีแล้ว ไอ้ประวิตรหนีไปไหนหนีไปจีนอยู่กับประเทศนะครับ
ครับ
ไปประเทศเดียวกันไอ้เสียนี่เยอรมัน
เนี่ย
เพราะฉะนั้นไอ้ออกยาของมึงเนี่ยนะ ไอ้พวกเคเสียมึงเตรียมซื้อตั๋วเยอรมัน ถ้ามันไม่กระทืบมึงนะกูจะกระทืบมึงแทน
แต่ผมแว่วๆมานะว่า นายกตู่เขานี่เขาไปซื้อที่ฝรั่งเศสนะครับเห็นบอกว่าขนเงินไปเป็นพันล้านแล้วด้วยซื้อบ้านมูลค่าเป็นพันล้านนะครับ นี่เขาเตรียมไปถึงขนาดนี้
เขาให้ไปสองพันล้านคุณประวิตรให้เสียไปสองพันล้าน
ครับ
นะเขากลัวคือผมไม่รู้ว่า ผมไม่รู้มันยังไงนะคือ มันหั่นกัดเกียร์นะ คือ คือถ้ามองว่าประยุทธ์ระยำบัดซบ ประวิตรบัดซบไอ้เสียนี่ก็
บัตรซ้อมยิ่งกว่า
สูสีชิบหาย คือมันสูสีคนละแบบนะ
ครับ
ไอ้ไอ้สองคนนั้นทำกับประเทศชาติชิบหายหมดไอ้พลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์
ครับ
แต่ไอ้พลเอกเสียเนี่ยนะจอมพลเสียนี่มันมันอะไรก็ไม่รู้ นะ
ครับ
คนแบบนี้ผมรู้ว่ามันประเทศไทยมันทำไมผลิตคน อย่างนี้มาได้
มันเกิดจากประชาชนไปยอมรับนะครับไม่ต่อต้านหรือเปล่าครับ
ผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมอย่างนั้น
อืม
เขาบอกว่าควีนอลิซาเบธอายุเก้าสิบปีเขาไม่ได้ฉลองอะไรเลย
อืม
แล้วประเทศเขากษัตริย์เขาไปฉลองเขาก็ประเทศเขารวย ประเทศไทยจนจะตายหากษัตริย์รวยสุดในโลกแล้วบอกให้บีบหลอดยาสีฟัน แล้วเสร็จแล้ว กษัตริย์ไทยเป็นกษัตริย์ แปลกมากคือมันปล้นพระปล้นวัดเลย
ครับ
วันนี้ไอ้เขาคิชกูฏเนี่ยนะ
ครับ
ทหารอยู่กันตึงเลย
อืม
เขาคิชกูฏนี่มันผมก็เพิ่งรู้ผมก็ไม่เคยไปมีพระพุทธบาทนะศักดิ์สิทธิ์มากนะเดินทาง เข้ายอดเขาสามกิโลนะครับอยู่เหนือระดับน้ำทะเล พันกว่าเมตร พันห้าสิบเมตร
อืม
สูงที่สุดในเขตอุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏรอยพุทธบาทครับ ศักดิ์สิทธิ์อะไรของเขาเนี่ยนะ เสร็จแล้วเนี่ยระหว่างทาง คุณดูนะครับว่าเขาจะเรี่ยไรเงินคุณได้ขนาดไหน
อืม
ผมพูดถึงการเรี่ยไรผมไม่ถึงความศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับ
ไหว้พระบาทจำลองโต๊ะศรีมหาโพธิ์ อันที่สอง ไหว้พุทธบาทศักดิ์สิทธิ์เก้าองค์เออไหว้พระพุทธศักดิ์สิทธิ์เก้าไหว้พระพุทธศักดิ์สิทธิ์ไหว้พระพุทธเก้าองค์ปิดทองขอพร ให้ครบเก้าครั้งอ่าเอาไปเก้าองค์นะครับแล้วคุณก็จ่ายเงินนับไปนะ จุดเทียนธูปหน้าห้องกระจกตั้งสัจจะ ขอที่เราต้องการต่อหน้าสังขารพระครู พุทธบทบริบาลหลวงพ่อนางเออเอาหลวงพ่อนางต่ออันที่สี่นะครับมีกี่ด่าน ป่าพระพุทธมนต์ที่เป็นสิริมงคลก่อนขึ้นเขา ห้าสร้างสัจจะขอที่พระอภิบาลมงคลพุทธไสยญาติหก จุดเปลี่ยนรถที่หนึ่งไหว้เจดีย์กลางเขาเจ้าแม่กวนอิมพระพรหมพระพิฆเนศ แม่โพธิ์ศพบาทแห่งมหาโชคลาภ จุดที่หกที่มึงไหว้กี่องค์วะทั้งทั้งจีนทั้งไทยกวนอิมพระพรหมพิฆเนศหัวเป็นช้างแม่โพธิ์ศพ
ครับ
อันที่เจ็ดเปลี่ยนรถที่สองไหว้พระศิวลี พระแม่ธรณีเบียบมวยผมพระนอนพระมาลัย อันที่แปดนะครับ ท้าวเวสสุวรรณท้าวพิเภกพิเภกเป็นท้าวเลยพระท้าวพิฆเนศ เบียบมวยผมเคาะระฆังสองข้างทางอ่ะอันที่เก้าสิ่งมหัศจรรย์ลอยเสือใหญ่ ลอยกวางทองพระศิวะพระนาคปกตกลงมากันหมดเลยนะ สิบจุดพักขึ้นประตูสวรรค์ไหว้พระป่าเลไลถวายสังฆทานไหว้พระพรหมเคาะระฆังขึ้นสวรรค์ สิบเอ็ดครับ ไหว้หมอชีวกะโกมารภัจคล้องธรรมจักรนมัสการลอยพระบาทเจ้าแม่กวนอิม ท้าวมหาพรหม วิหารกองในการ สิบสองลานอิน ลานพระอินทร์ลงมาประทับแห่งนี้นำรูปท่านมาประดิษฐาน ผู้อธิษฐานขอแล้วประสบผลสำเร็จในเรื่องเนื้อคู่คุณยังบัตรเดี๋ยวมีเนื้อคู่ไหมไปที่นี่ ที่อยู่อาศัย ไหว้เทพยดา สักการะ พระบรมสารีริกธาตุพระปิยมหาราชเฮ้ยไปด้วย มาได้ไงวะพระปิยมหาราชสมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสีด้านข้างเป็นจุดชมวิวสวยงามมาก หุบเขาสีเขียวชอุ่ม มีเขื่อนเก็บน้ำลานจอดเฮลิคอปเตอร์ สิบสามนะครับนมัสการพระศิวลีพระพิฆเนศวรทำไมมันพิฆเนศวรเยอะสุดเลยสิบสี่ปิดทองขอพร จากลูกแก้วสารพัดหนึ่งอ่ะมีลูกแก้วด้วยสิบห้าสักการะ บาทพระอานนท์บาทใหญ่ลานบายสีเป็นที่บูชาเทพสิบหกนะครับ สักการะบาทพระศิวลี บาทแห่งความร่ำรวยตกเอาไงกันแน่วะสิบเจ็ด ไหว้แม่นางตะเคียนครับ ให้โชคให้ลาภ สิบเก้าลานพรหมบรรทม เป็นสถานที่พระพรหมบรรทม ควรไหว้พระสวดมนต์บูชาพระพรหม พระพรหมบาทพระโมคคัลลานะ อยู่ใกล้กับลานพระพรหมบรรทมยี่สิบ บาทพระสารีบุตรผ้าแดง ตามที่เดียวกับผ้าแดงใช้เขียนชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ชิงรางวัลที่บนผ้าแดงอธิษฐานจิตตามปรารถนาเขียนชื่อนามสกุลส่งไปเทวดา ทั้งหมดนี้นะครับ รายได้มหาศาล
และ
ทหารเอาไปให้วัง
ครับ
เขาขนทั้งหมดไปให้วังแล้วโดยไม่ได้บำรุงวัดเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวผมเล่าเมื่อวานนี้วัดหนึ่ง แถวเชียงใหม่นะครับ
ครับ
มีกฐินพระราชทานมา
ใช่แถวใช่
ทหารมากลางคืนนะครับ
ครับ
นางหนองพระโอษฐ์ขนไปสี่แสน พระสี่เลยทำแทบตาย ไอ้ทั้งหมดนี่นะที่ผมพูดเนี่ยนะ ไม่ใช่อย่าลบหลู่นะครับว่าเจ้าเอาไปหมดเลยนะคุณทำยี่สิบกว่ารายการเนี่ย ทำบุญตลอดทานเนี่ยหมดเป็นหมื่นนะ แต่ละคนเนี่ยคุณดูสารพัด คุณเจอเจ้าแม่ตะเคียนศิวลี พระอะไรของคุณเนี่ยนะ
ครับ
สารพัดที่จะหลอกเอาเงินคุณเนี่ย แล้วทั้งหมดนี้นะครับคุณได้ขึ้นสวรรค์แน่ๆเพราะอะไรครับเพราะทั้งหมดนี้เจ้าเอาไปกิน คุณไปว่าวัดทองวัดไตรมิตรนะคุณเจอศิริวัณวลีเอาขอเชิญคุณธงชัย
ครับ
สามสี่สิบล้าน
ครับ
ไอ้ตรงนี้แหละครับที่ว่า สิ่งที่มันเกิดคือประเทศนี้มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วแล้วผมถามว่ามันจะอยู่กันยังไงเป็นฮะ ประชาชนอยู่ไงใช่ไหม
ครับ
มันแทบจะไม่เหลือความเป็นคนแล้ว
อืม
สติปัญญาอยู่ไหนครับไอ้สนามหลวง ยายขอร้องอย่าพูดเรื่องศาสนาได้ไหมนะฮะ
อืม
เขานับถือนะพูดเรื่องอื่นได้ไหมพูดแบบนี้มันเสีย คือมันเป็นเรื่องจริงอะนะ
ครับ
ผมไม่ได้ว่านะไอ้เรื่องต่างนี้แต่คุณอาจจะศักดิ์สิทธิ์แต่ผมบอกคุณเงินที่คุณทำทั้งหมดนะครับ ไปหาเจ้าหมดนะไอ้พระคเนศวรศิวลีศิวลึงคุณนะไม่มีใครได้เงินเลย
ครับ
พระองค์พระอินทร์ของคุณเนี่ยนะ หมอชีวกะโกมารพัฒน์ อะไรของคุณเนี่ยภาษาลิบุตรโมคคลานะแม่สุนีบีบมวยผมเพื่อบีบฟรีครับไม่ได้อะไร
อืม
ท้าวเวสสุวรรณไอ้ที่เป็นยักษ์นะ ทั้งหมดเจ้าแม่กวนอิมพระพรหมแม่โพธิ์ศพ บาทมหาโชคนี่นะครับ คุณทำไปนะครับพระมาลงมาลัยของคุณเนี่ยนะ ไม่ได้เงินนะครับ
ครับ
เงินนี่ไปหาเจ้าหรือคุณอย่างบัตรว่าไง มันอยู่ที่ใจนะ เพราะว่าเราทำด้วยใจใช่ไหมเงินไปอยู่ที่เจ้า
อืม
คุณไม่เชื่อคุณไปถามวัดเนี่ย
ไม่ถ้าช่วงนี้ขึ้นไปก็เห็นอยู่แล้วถ้ามีทหารอยู่ในพื้นที่
ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันนี่คืออันนี้ผมพูดให้ฟังว่านะ ไอ้ตรงนี้แหละครับถ้าคุณทำแล้ววัดได้โอเคทำไปเลย
ครับ
ใช่ไหม คุณจะทำอะไรแต่ที่มันกลายเป็น กลายเป็นพาณิชย์ผมบอกตรงๆกลายเป็นหลอกเอาเงินคุณเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่าพระหลอกนะครับเจ้าหลอก
เจ้าใช้พระ
เจ้าใช้พระมาหลอกพระก็ไม่ได้พระก็อาจจะได้ค่าแรงวันละสามร้อยมั้ง
อืม
หรือคุณจะไป
ครับ
เพิ่มไม่ได้ด้วย มันมันกลายเป็นธุรกิจอ่ะ
ครับ
มันกลายเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง แล้วเสร็จแล้วถ้าคุณมีปัญหาเศรษฐกิจคุณทำไง ไปเขาคิชฌกูฏคุณเจอยี่สิบด่านที่ผาย หมดเป็นหมื่นเป็นพันนะแล้วคุณแก้ปัญหาได้ไหมไม่ได้เพราะคุณเอาเงินไปให้คนที่สร้างปัญหาให้คุณคือเจ้าจริงไหม
ครับ ครับ
เจ้าเป็นตัวปัญหาแต่คุณไปทำบุญให้เจ้า ไม่ได้เอาเงินนะมาจ้างทหารมากระทืบคุณต่อ
ครับ
เอาทหารมาปล้นเงินที่คุณทำบุญหวังจะแก้ปัญหา
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่ามันก็อยู่อย่างเงี้ยมีอนาคตเป็นอย่างเงี้ย มันก็หมดอนาคต อาจจะเสียงที่พูดเรื่องนี้นะ แต่มันเป็นเรื่องจริงเพราะคนแถวนั้นเขาบอกกับผมเอง
ครับ
ทหารไปปล้นเงินวัดคิชกูฏ แล้วเสร็จแล้วไอ้ประเภทมาหลอกคุณเนี่ย เจ้าแม่กวนอิมกับพระพรหมมันมาด้วยกันได้ยังไง
อืม
มันคนละประเทศไอ้นี่ก็ คนจีนนั่นก็แขกคุยแล้วหัวไปช้างอีกเอาเฮ้ย
ครับ
มันมันคนละคนละชนิด คนละไฟล่ามเลย
อืม
ดังนั้นถึงบอกว่าไอ้ตรงนี้นะครับก็คือไอ้ ความคิดความเชื่อแบบนี้นะผมว่าลำบาก
อืม
ลำลำบากที่ว่าจะมาเอาเรื่องเอาราวคนนี้นะคือ เป็นอย่างนี้นะครับเขาจะสอนให้คนเชื่อ เชื่อในบุญญาธิการเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ ถ้าคุณเชื่อแล้วเนี่ยมันก็จะไม่คิดจะไปสู้กับเขา
ครับ
ก็คือระบอบตรงนี้จริงๆนะ ระบอบทำบุญเขาคิชฌกูฏผมบอกตรงๆเป็นระบอบที่รับใช้เจ้า คุณว่าจริงไหม
ผมว่า
หรือว่ามันไม่เกี่ยวมันเป็นความเชื่อ
หลายๆหลายๆวัดนะครับผม ถ้าจากข้อมูลที่คุณลุงพูดมานะครับ คือเจ้าเข้าไปควบคุมกิจการของวัดใช่ไหมครับแล้วก็เอาคน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าอาวาสนะฮะหรือพวกทหารนะครับเข้าไปควบคุมดูแล เรื่อง รายได้ที่ญาติโยมเขาบริจาคเข้าวัดนี่เสร็จแล้วก็เอามาเป็นส่วนตัวของตัวเองหมด ผมว่า พวกเราช่วยกันเผยแพร่ช่วยกันทำความเข้าใจสิ่งไหนที่ว่าไม่จริงเนี่ยผมว่าช่วงนี้ งานเขาคิชกูฏเขาเปิดแล้วเนี่ยลองไปดูสิครับลองเข้าไป แล้วก็จะเห็นว่ามีทหารมีอะไรไม่รู้พอเขาได้ฟังคุณลุงแล้วนี่ก็อาจจะเอาทหารไปเปลี่ยนกันก็ได้มา เอาไปห่มเป็นผ้าเหลืองก่อน
คือคือคุณจะทำอะไรเรื่องของคุณนะผมไม่ได้สนใจแต่พูดให้ฟังว่า คุณต้องยอมรับว่าไอ้ความคิดความเชื่อเนี่ยมันไปรับใช้ระบอบนี้จริง
ครับ
ๆแล้วระบอบนี้เนี่ยซึ่งเป็นระบอบที่ว่ามันปล้นไปอีกรอบนึงเนี่ย
อืม
สนับสนุนกันเนี่ยมันทำให้การต่อสู้เนี่ยมัน มันเหมือนกับว่าไปยอมรับนับถือ ชาติตระกูลความแตกต่าง มันมันก็คงยากนะถ้าอย่างนั้น
สหายยังบลัดว่าไงครับมันยากไหมครับถ้าเกิดอยู่ดีแล้วฝ่ายเราไปส่งเสริมไปค้ำจุนระบอบเขา ดำเนินต่อไปได้
ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับถ้าไม่เปลี่ยนความคิด ถ้ายังมีความคิดที่ ที่อย่างนี้อยู่นะโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่
สหพันธรัฐ
เออมันมันมันก็มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้น ในขณะที่เรา คุยกันแลกเปลี่ยนกันในแต่ละรายการของเราเราพยายามที่จะ ปลูกฝังแล้วก็ทำลายความเชื่อบางอย่างที่ไม่มีเหตุผลนะที่งมงาย คือเราต้องว่ากันด้วยความจริงนะครับว่าสังคม ทุกวันนี้มันเกิดปัญหาอะไรแล้วจะเราจะต้องแก้ไขยังไง
นี่มีคนก็คัดค้านเนี่ย
มีอีกแล้วคุณลุง
โทรมาบอกผมบอกว่า สนามหลวง คุณก็พูดไร้สาระบอกว่าเสียไปรีดไถ เจ้าไปรีดไถวัดไม่จริงหรอก
ครับ
ร้านอาหารก็ยังโดนเลย เขาบอกว่า ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เสด็จไปสวิตนะ คุณจะเข้าเฝ้าถวายหกร้อยเหรียญสวิตนะครับ หกร้อยเหรียญก็ไม่เยอะครับเหรียญนึงประมาณสามสิบห้าบาทสมัยนู้นนะ
ครับ
สมัยนู้นแพง สองหมื่นกว่าบาท
อืม
คุณจะไป เข้าเฝ้าคุณต้องถวายหกร้อยเหรียญนะครับ
อืม
แล้วเสียโอเนี่ยไม่รู้ใครนะเสียโอ ชื่อเล่นชื่อวชิราลงกรณ์กินข้าวที่ฝรั่งเศสนะครับ จะสั่งปิดร้าน บางทีไปอาทิตย์หนึ่งสองสามวันนะ กินฟรีปิดร้าน
อืม
รายได้เขา วันละหกพันยูโรนะครับคูณห้าสิบบาทนะครับหมดเกลี้ยงเลยครับ เจ้าของร้านบอกต้องยอม เป็นร้านอาหารไทยชื่อดังทรงไทยเสียงไปดูแล้วกันนะที่ฝรั่งเศสเนี่ย
ครับ
เขาบอกเขาไปเจอมานะครับ กินเขาฟรีแล้วสั่งปิดร้านด้วยนะ ก็ชิบหายขนาดไหน แล้วก็การเข้าเฝ้าแต่ละครั้งนะครับ มีการเกณฑ์เจ้าที่สถานทูตนะครับมาเกณฑ์คนไทยไปเข้าเฝ้า แล้วก็บอกเป็นนายๆว่าให้เตรียมเงินไปเยอะๆหน่อย <laughs> ไปเข้าเฝ้าเตรียมเงินไปด้วยนะ
ครับ
เอาไปถวายเขาจะเก็บนะครับอย่างป้าหญิงนี่สมัยก่อนก็เก็บแค่สองหมื่นกว่าบาทคนหนึ่งกันนะแล้วไปกี่คนนะนะ คือมันคนฝรั่งเขาถึงเรียกขอทานชั้นสูง
ครับ
เขาเรียกกันนี่เขาเรียกขอทานนะไอ้กษัตริย์ไทยพวกเจ้าไทยราชวงศ์ไทยไปต่างประเทศไปขอทานไปไถ่เขาอะ ไปแสวก ไปกินฟรีอะ กินฟรีไปรีดไถไปสร้างความแล้วก็แปลกนะไอ้คนไทย คนไทยเมืองนอกบางแห่งนะจะเป็นเสื้อเหลืองกันหมดเลยนะ
ครับ
รักเจ้าเพราะว่าสถานทูตเนี่ยไอ้ตัวดีสถานทูตไทยมีหน้าที่คือโปรโมทเจ้า
ครับ
เอาเสื้อเรารักในหลวงไปขายเป็นรองค่าพระบาททุกชาติไปไปเกณฑ์ เกณฑ์คนไปเข้าเฝ้านะครับ อย่าลืม เตรียมเงินไปเยอะๆหน่อย <laughs> ไปเข้าเฝ้าเตรียมเงินไปด้วย ไม่ใช่ไปซื้อเพชรนะ มาก็คืออย่างเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ยคุณบอกว่าเขาถ่ายเฉพาะวัดไม่จริงครับร้านอาหารก็โดน ถ่ายไปทั่ว
นี่ นี่นี่แสดงว่าน้อยเกินไปใช่ไหมครับ
คือถึงบอกว่า พี่น้องประชาชนที่เคารพข้าพเจ้าต้องขออภัยนะครับ บางทีเราพูดเรื่องเจ้าเนี่ย เขาบอกว่ามันไม่จริงมันหนักกว่านี้อีก ไอ้ที่คุณพูดมามันนิดเดียวเองเออวันหลังคุณก็เล่าให้ผมฟังมากขึ้นแล้วกันนะใครที่พอรู้เรื่องนะครับ
ไม่ ครับ ครับ
เออ
จริงๆในระบอบราชการเนี่ยนอกจากว่าจะต้องส่งสวยงานกฐินตรงโน้นตรงนี้อีกแล้วทั้งเสื้อทั้งเข็มกลัดทั้งเหรียญนี่นะครับเขาโดนหมดนะครับใน ระบอบของราชการเพียงแต่ว่าเขาคงไม่กล้าพูดเพราะว่ามันอยู่ในระบอบ ฉะนั้นเขาก็ต้องไปไถต่อฮะตาม ร้านค้าพ่อค้า ในตัวจังหวัดในตัวอำเภออันนี้โดนกันหมดนะทุกคนรู้กันดีครับอินเลยนะครับ
เนี่ยเขาคนที่เขาเลี้ยงศิริวัณวลีนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าตอนนั้นศรีรัตน์ยุศิริวัณวลีไว้พวกแดงล้มเจ้า เขาบอกว่าพวกที่เลี้ยงศิริวัณวลีส่วนใหญ่เป็นพวกเสื้อแดง เขาโกรธมากเลยนะ สีไอ้ศรีรัตน์ที่เป็นพวกเดียวกับจรุงจิตหมอหยองซีกันมากนะเป็นเหลืองอ๋อยเลยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นพวกเสื้อแดง อย่าไปเชื่อไอ้สตาร์วอร์สตาร์แวร์ อักษาศรีรัตน์โกหกนั่นนะครับ เป็นแผนต้มคนเสื้อแดง
ครับ
ทั้งเสียทั้งศรีรัตน์เขาไม่เคยสนใจเสื้อแดงนะครับ และเขาก็เกลียดมากๆด้วยนะ
อืม
คุณต้องระวังนะครับอย่าไปเชื่อไอ้น้ำมูกน้ำลายไร้